ท่านดรรักชาตินะครับ ขอเชิญหน่อยครับ
เรียนเชิญค่ะดรรักชาติ
เอาเอาใกล้ๆก่อนนะครับ
เป็นที่ปรึกษาของข่าวหมวยด้วยนะคะ
มีหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ มีหลวงพ่อเงินเนื้อดินอยู่ตอนนี้ สองสี่ สองสี่หกแปดสิบองค์นะครับ เอาเอาสิบองค์เลยท่านท่านเอามาสิบองค์
สิบองค์ เอ เจ็ดสิบหก นะคะ ใครถือหางบัตร เจ็ดสิบหก อยู่เชิญนะคะ
ต่อไปเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์
เอ เจ็ดสิบหก อะครับ
ใช่ค่ะ
เอ เจ็ดสิบหก อยู่นี่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ A
เอ สี่สิบเจ็ด ค่ะ
ขอเชิญ เอ สี่สิบเจ็ด ครับ เชิญครับเชิญ
เรียนเชิญนะคะ
มีหลวงพ่อเงินเนื้อดินอยู่เก้าองค์ตอนนี้นะครับ ขอเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ขอขอดูรหัสบัตรด้วยนะครับ ต่อเลยครับเจ๊หมวย
อ่า เอ ศูนย์เก้า ค่ะ เอ ศูนย์เก้า นะคะ เอ ศูนย์เก้า ค่ะ
เอ ศูนย์เก้า ครับ อยู่ตรงนี้ไหมครับ มาตั้งแต่เช้าเลย เอ ศูนย์เก้า เลย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับขยับมาทางนี้หน่อยครับเออครับผม เออนั่นแหละครับผม อ่ะมองกล้องนะครับผมมองกล้องนะครับ
เอศูนย์เก้านับหนึ่งครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
น้องผู้หญิงครับผม
อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ได้แล้วครับผม
แล้วก็ต่อเลยนะคะ เอ หกสิบเก้า ค่ะ
เอ หกสิบเก้า ครับ
อ่ะมองกล้องนะครับผมมองกล้องนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับผม
ครับ อันนี้มีหลวงพ่อเงินเนื้อดินครับผมหนึ่งองค์ครับ เอ หกสิบเก้า ต่อเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ต่อเลยนะคะ เอ สี่สิบแปด นะคะ
เอ สี่สิบแปด ครับ
มองกล้องนะครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามครับผม
ของท่าน แขกผู้เกียรติมาแล้วครับ ต่อเลยครับเจ๊
ค่ะ เอ สี่สิบสี่ ค่ะ เอ สี่สิบสี่ นะคะ เรียนเชิญนะค
อ่ามองกล้องนะ
เรียน
ะ
ครับผมมองกล้องนะครับ
เชิญนะครับ
มองกล้องนะครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
หลวงพ่อเงินเนื้อดินเหลืออยู่อีก
แล้วครับผม
ห้าองค์นะครับ
ค่ะ
เชิญครับเชิญ
ต่อเลยนะคะ เอ ศูนย์แปด นะคะ เอ ศูนย์แปด ค่ะ
มองกล้องนะครับผมมองกล้องนะครับพร้อมครับหนึ่งสอง
เอศูนย์แปดครับ
ค่ะ
สามครับผม
เอ ศูนย์แปด เอ่อ เชิญแล้วครับน้องชายเชิญทางนี้นะครับ
ต่อเลยนะ ต่อเลยนะคะ เอ ศูนย์ห้า นะคะ เอ้ย เอ ห้าศูนย์ ค่ะ เอ ห้าศูนย์
ผิดทีครับเอห้าศูนย์นะครับ
มองกล้องนะครับผมมองกล้องนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับผม
เอ ห้าศูนย์ นะครับ
เอห้าศูนย์ มีไหมเอ่ย
ยกมือเลยนะครับ เอ ห้าศูนย์ นับหนึ่งนะครับ
อ่า
นับหนึ่งนะครับ อยู่ไหมครับ อ๋อ อยู่ครับ อยู่ มาอยู่ข้างนอก ท่านที่มีรหัสบัตรขอเชิญด้านในก่อนนะครับ
ค่ะ เอ ห้าสิบหก ต่อเลยนะคะ
เชิญ เชิญด้านนี้นะครับ
อ๋อ
เอ่อ ถ่ายรูปให้เป็นเกียรติ A อะไรนะครับ ห้าสิบหก
มองกล้องนะครับผมมองกล้องนะครับ